วันนี้พามาชมกับ Deepal S05 นะคะ ที่เสริมแต่งหล่อค่ะ มาชมเลยแต่งกับไม่แต่งหล่อกันอย่างไรพร้อมโปรโมชั่น ราคาพิเศษด้วยค่ะ ชมเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมขั้นตอนด้วยนะคะ ว่าแต่งไง Deepal S05 แต่งหล่อด้วยชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ จากราคา 18,000 บาท จัดรายการเพียง 100 คันแรกเท่านั้น ด้วยราคา 15,000 บาทค่ะ วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้หรือจนกว่าของจะหมดก่อนนะคะ มาค่ะ มาชมความเท่ของ Deepal S05 ที่ถูกอัปเกรดความสปอร์ต ดุดันยิ่งขึ้นพร้อมชุดแต่งสุดพิเศษ เอส-สปอร์ตตี้ รอบคัน ชุดนี้จัดเต็มทั้งสเกิร์ตหน้าหลังด้านข้างและดักเทลท้าย ที่ครอบกรอบไฟหน้าสีดำตัดกับตัวรถที่ออกแบบมาโดยเฉพาะกับ S05 เท่านั้น รับรองเป๊ะทุกองศาไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูพรีเมียมและทรงพลัง เสริมความดุดันให้รถมีความเป็นเอกลักษณ์ เพิ่มความสปอร์ต และยังคงดีไซน์เดิม ใช้วัสดุคุณภาพสูงแข็งแรงทนทาน ติดตั้งโดยทีมมืออาชีพ เนี้ยบทุกจุดนะคะ อย่ารอช้าค่ะ มาเปลี่ยนลุคให้ S05 ของคุณเท่ขึ้นอีกขั้น พร้อมติดตั้งเสร็จก่อนส่งมอบถึงมือแน่นอนหรือใครออกรถไปแล้วนะคะ ก็สามารถทักกันมาได้เลยค่ะ หรือหากยังไม่พร้อมตอนนี้นะคะ สามารถที่จะโทรมาจองล็อกราคาโปรโมชั่นพิเศษนี้ได้เลยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ราคาปกติ 18,000 บาท เหลือเพียง 15,000 บาทเท่านั้น จำนวนจำกัดเพียง 100 ชุด วันนี้ถึง 31 ตุลาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Deepal AEY EV สาขามีนบุรี 025874666 หรือ 0880935666 หรือแอดไลน์ @deepal by AEY ได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ เห็นไหม แต่งกับไม่แต่งหล่อมากขึ้นไหมคะ อยากให้รถของท่านหล่อเท่ smart มากขึ้น ทักเราเข้ามาได้เลยค่ะ ชมกันเลยเป็นไงหล่อไหมคะ
Mari lanjut goyang. Kalau semua bukit jangan dulu pulang. Mari kita ramaikan acara ini sampai terang. Yo kasih keluar semua jurus-jurus, tapi jangan sampai hantam lurus. Bagoyang sampai engkau mampus. Salto belakang ulang-ulang macam tikus. Boleh goyang asal jaga jarak aman, karena dalam tenda ini kita teman.
Oke semua the party people in the area, let's join to the party.
Jadi jangan sampai kita baku lawan. Mari masuk goyang buka Paling depan.